สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำกิจกรรมคริสต์มาสของ ROEXE นั่นเองครับคือกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยมันมีหลาย part มากครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ part 1และ part 2ก่อนนะครับผม part 1เนี่ยก็คือกิจกรรมนี้ครับตามหา Magical Snow Flower นะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับมัน drop จากอันโตนิโอนะครับผมลุงซานต้าที่ชอบวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ teleport หนีเรานั่นเองถามว่าทำไมเราต้องไปหามันใช่ไหมครับผมมันเอาไปแลกอะไรได้หรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับผมคือกิจกรรมที่1เนี่ยครับผม part 1เนี่ยมันคือการรวบรวมไอตัวเกล็ดหิมะนี้นะครับผมให้มีจำนวนมากที่สุดนะครับผมคนที่ได้มากที่สุดในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีของรางวัลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยถ้าได้ไอตัวนี้มากสุดเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นชื่อของกิจกรรมมันนะครับผมนั่นก็คือช่วยเหลือซานต้าตามล่าหัวขโมยในตำนานหัวขโมยในตำนานก็คืออันโตนิโอนั่นเองนะฮะก็กิจกรรมนี้เขาจะให้เราหานี่ใช่ไหม Magical Snow Flower นะครับผมอันดับ 1-20 ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมันจะมีกิจกรรม2แบบนะคือแบบของแต่ละเซิร์ฟเวอร์กับรวมทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ย 1-20 เนี่ยจะได้ตัวนี้ครับผม Mini Tree นะครับผมเป็นต้นไม้เรืองแสงอยู่บนหัวนะฮะป้องกัน stun curse แล้วก็ตาบอด confuse 20% นะครับผมเมื่อกำจัด monster มีโอกาสได้ gift box แล้วก็ candy ด้วยนะฮะอันนี้น่าจะเหมาะกับสายฟาร์มนะครับผมแล้วก็ 1-20 ของทุกเซิร์ฟเวอร์รวมกันนะครับผมทุกเซิร์ฟเวอร์นั่นหมายถึงเอาเฮล่ารวมฮาร่ารวมเจโรปี้รวม Asgard ด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครตั้งใจจะแบบหาอยากให้ได้ตัวนี้จริงๆนะผมของรางวัลชุดนี้นะฮะแนะนำว่าไปหาใน Asgard ครับผมเพราะ Asgard เนี่ยมันมีไอ้พุดดิ้งที่มันวิ่งเร็วอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยการหาใน Asgard จะค่อนข้างง่ายกว่าหาในเซิร์ฟเวอร์ปกติถ้าใครอยากได้คีย์บอร์ดนะครับผมไปหาใน Asgard ครับผมเอามาเยอะๆนะฮะโอเคครับรางวัลที่1สำหรับของกิจกรรมที่มันรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับนั่นก็คือคีย์บอร์ดเลเซอร์นะครับผมราคานี้น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะให้รุ่นไหนมันก็แพงนะฮะขอแค่ติดตาเลเซอร์ปุ๊บแพงทันทีนะครับผมแล้วก็อันดับ 2-5 ครับจะเป็นหูฟังคาเคนนะครับผมเคยไปเล็งไว้นะผมแต่ตังค์ยังไม่พอนะฮะใครขยันนะครับผมอันดับ2ถึงอันดับ5เนี่ยจะได้หูฟังคาเคนนะครับผมแล้วก็อันดับ 6-10 จะได้เมาส์ Dead Adder ครับผม Dead Adder เนี่ยผมเคยใช้อยู่นะครับผมสมัยเล่น .A นะครับผม <laughs> พอเล่นแล็กปุ๊บก็ไม่ได้ใช้ Dead Adder ครับผมใช้เมาส์ธรรมดานะครับผมเพราะมันไม่ต้องกดคีย์อะไรขนาดนั้นนะเป็นเมาส์ที่ดีมากครับผมผมชอบในความเป็นแบบว่าเมาส์ไฮโซนะฮะมันประกันดีครับผมพอใกล้ๆพังปุ๊บผมก็ทำให้มันพังซะแล้วก็ไปเคลมนะฮะเพื่อจะได้ตัวใหม่มานะครับผมดีมากครับผมอันดับ 11-13 เนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาโบลิ่งนะครับผมแล้วก็ 14-17 เป็นกระติกน้ำนะฮะ แล้วก็ 18-20 เป็นบัตรเมเจอร์นะครับผมนี่คือของรางวัลสำหรับรวมเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Santa Mystery Box นะครับผม Mystery Box นี่มีอะไรบ้างแต่ละวันนะครับถ้าเรา login เนี่ยเราจะได้กุญแจสีเงินนะครับผมฟรี3ดอกนะฮะต่อวันนะครับผมก็เข้าไป login แล้วก็เข้าหน้าเว็บนะครับเข้าลิงก์กิจกรรมตรงนี้นะฮะคือถ้าคนเติมเงินด้วยบัตร150 บาทหรือ500 บาทอย่างเงี้ยก็จะได้คีย์สีทองตามนี้นะผม150ได้2คีย์ทองครับผมหรือว่า500ได้7คีย์ทองนะ ซึ่งมันเอาไปสุ่มได้เนี่ยของที่ได้ก็จะมีอันนี้นะของที่ได้หลักๆก็จะคือใบยิมนะฮะแล้วก็ตัวคอร์สนะครับผมอันนี้หน้าตามจะเป็นแบบนี้ครับเป็นคอร์สคล้ายๆคอร์สแบบแสง 99 นะฮะค่อนข้างจะสวยนะครับแต่ในมอก็มีขายแล้วนะมาเดลได้นะเดลได้นะแล้วก็ถ้าใช้ key ทองเปิดเนี่ยมีโอกาสลุ้นได้ของพวกนี้ด้วยแต่หลักๆเนี่ยเราเน้น key เงินครับเราสายฟรีนะฮะเดี๋ยวไปลองกันเลยนะว่ากด key เงิน3ดอกของวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะมาถึงนะครับผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราจะรับของที่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะผมก็ปกติก็อยู่ Revo-Classic อยู่แล้วนะฮะเลือกเข้าไปหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ ถ้าเรามีเติมเงินมาก็จะได้ key ทองครับผม Golden Key นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเราสายฟรีอย่างเงี้ยก็มารับเอาวันละ3 key นะครับของรางวัลก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวกดเลยนะครับผมอันแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนติ้วติ้วติ้ว มาครับประกันชีวิตนะฮะ White Potion นะครับ30 EA ดอกสุดท้ายนะผมขอใบยิมก็ยังดีนะโอ้โหเอาบูไปซดให้หายอยากนะฮะนะครับอันเมื่อกี้คือกิจกรรมนอกเกมนะผมมาถึงวิธีการหาครับผมหน้าตาของอันโตนิโอเดี๋ยวเราพาไปดูนะแนะนำว่าถ้าใครอยากหาอันโตนิโอจริงๆครับแนะนำว่าให้มาที่เมื่อกี้ อันนี้ครับผมอันนี้คือหน้าตาของอันโตนิโอนะครับแบบ ชั่วพริบตานะฮะ นี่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  นี่ครับถ้าใครอยากหาอันโตนิโอครับ map เล็กๆครับก็จะมีนี่มีพายอนดันชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันโตนิโอวิ่งเก่งมากครับผมวิ่งเก่งเก่งนะฮะวิ่งก็ไววิ่งก็เก่งนะฮะไปไหนแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ตาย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 อยู่ไหนวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หิมะมันอยู่ไหน รีบจ้วงครับรีบจ้วงเดี๋ยวมันวิ่งครับ นี่ก็ขยันวิ่งนี่ครับ Magical Snow Flower นะฮะ ก็ถ้าใครอยากหาอันโตนิโอแบบเยอะๆนะครับไม่ได้เยอะสิมันก็มีทุก map นะครับอันโตนิโอมีทุก map นะฮะแต่แค่เน้น map เล็กๆเข้าไว้นะครับก็จะมีที่นี่นะพายอน dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงข้างพอนเตล่านะครับพอนเตล่าเนี่ยเห็นไหมเดินไปทางซ้าย2 map นะครับอันนี้ก็เล็กนะแล้วก็เดินทางซ้ายอีก map หนึ่งอันนี้ก็เล็กนะครับผม หรือว่าจะเอาตรงนี้ก็ได้นะคือ3 map ตรงเนี้ยเล็กหมดเลยนะฮะก็ไปหาได้นะครับหรือว่าจะใครจะไปกิฟเฟน dungeon ชั้นหนึ่งก็ได้นะอันนั้นก็เล็กมากครับผมคือจากที่ลองดูนะครับผมอันโตนิโอเนี่ยมัน steal ไม่ได้นะกดรัวๆแล้วมันก็ไม่ติดนะครับผม หรือว่า deck เราน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครรู้ว่า steal ได้ไม่ได้ก็ช่วยบอกด้วยนะผมของผมมัน deck หนึ่งอ่ะไม่ค่อยหวังอะไรเท่าไหร่กับการ steal นะคือทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกิจกรรม part 1และ part 2ของ Christmas EXE นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวเรามาดู part 3 part 4กันว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเพราะตอนนี้มันยังปล่อยแค่ part 3นะ part 4ไม่ออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเจออะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่มารับชมนะผมแล้วก็อย่าลืมนะว่าถ้าอยากได้ที่แคบๆนะพายอนดันชั้น1นะผมแล้วก็คอนเทล่านะครับเดินทางซ้าย2 map 3 map 4 map ได้หมดนะครับผมแล้วก็กิฟเฟนดันชั้น1นะครับผมเล็กทุกที่นะฮะ ก็ขอให้ได้กันเยอะๆนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ